เมื่อชีวิตบนโลกนี้คือนรกในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงมหาปริฬาหะนรก ซึ่งเป็นนรกขุมหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนแสนสาหัส โดยเปรียบเทียบว่า นรกนี้ไม่ได้มีแค่ในภพหน้าเท่านั้น แต่มีอยู่ในโลกมนุษย์ด้วย ในนรกนี้ สิ่งที่รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 6 ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ จะมีแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ และไม่น่าพอใจเท่านั้น ตาเห็นแต่สิ่งที่ไม่ชอบ เช่น เห็นภาพที่ไม่สวยงาม น่ากลัว หรือน่ารังเกียจเป็นต้น หูได้ยินแต่สิ่งที่ไม่น่าฟัง เช่น เสียงด่าทอ เสียงนินทา หรือเสียงที่ทำให้ไม่สบายใจเป็นต้น จมูกได้กลิ่นแต่สิ่งที่ไม่น่าดม เช่น กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นไม่พึงประสงค์เป็นต้น ลิ้นได้รสแต่สิ่งที่ไม่น่ากิน เช่น รสชาติที่ไม่ดี หรือรสขมเป็นต้น กายได้สัมผัสแต่สิ่งที่ไม่อบอุ่น เช่น ความเจ็บปวด ความหนาว ความร้อน เป็นต้น ใจรับรู้แต่สิ่งที่ไม่สบายใจ เช่น ความคิดลบ ความเศร้า ความกังวล หรือความทุกข์ต่างๆ เป็นต้น กล่าวโดยสรุปคือ ในนรกแห่งนี้ ทุกอย่างที่เข้ามาทางประสาทสัมผัส ล้วนแต่เป็นความทุกข์ ความเร่าร้อนที่ยิ่งใหญ่กว่านรก เมื่อได้ฟังดังนั้น ภิกษุรูปหนึ่งจึงถามพระพุทธเจ้าว่า ความเร่าร้อนที่กล่าวมานั้นใหญ่หลวงมาก มีความร้อนที่น่ากลัวกว่านี้อีกไหมครับ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า มีอยู่ จากนั้นพระองค์ทรงอธิบายว่า ความเร่าร้อนที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่านั้น คือความร้อนที่เกิดจากความไม่รู้ในอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ ทุกข์ คือความจริงของทุกสิ่งที่เป็นความไม่สบายกายและใจ สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา นิโรธ คือความดับทุกข์ หรือการสิ้นสุดของความทุกข์ มรรค คือทางแห่งการดับทุกข์ หรือวิธีการที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ พระพุทธเจ้าอธิบายว่า สมณะหรือพราหมณ์ในที่นี้หมายถึง ผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้คนทั่วไปที่ไม่เข้าใจความจริงเหล่านี้ ย่อมมีความยินดีและพอใจในสังขาร หรือในสิ่งปรุงแต่งต่างๆ ของชีวิต ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์อย่างไม่สิ้นสุด เช่น ความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศกเศร้า ความคร่ำครวญ และความทุกข์ใจต่างๆ เมื่อพวกเขายินดีในสิ่งเหล่านั้น พวกเขาย่อมปรุงแต่งกรรม คือทำสิ่งต่างๆ ที่นำไปสู่ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย และความโศกเศร้าอีกครั้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ไม่เข้าใจอริยสัจสี่ย่อมต้องทนทุกข์และเร่าร้อนอย่างไม่สิ้นสุด เพราะถูกความทุกข์จากความเกิด ความแก่ ความตายและความโศกเศร้าเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงสรุปว่า ความเร่าร้อนจากการไม่รู้ในหลักธรรมที่ทำให้หลุดพ้นจากทุกข์นั้น ยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่าความเร่าร้อนในนรกใด ๆ เพราะเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีวันจบสิ้นในวัฏฏะสงสาร
พระสูตรนี้เปรียบเทียบสภาวะของนรกในชีวิตปัจจุบัน กับการรับรู้สิ่งต่างๆ ผ่านอายตนะ ซึ่งมีใจความสำคัญดังนี้ โอกาสอันดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสกับเหล่าภิกษุว่า เป็นการดีแล้วที่พวกเธอได้โอกาสพิเศษนี้ หมายถึงการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้บวชในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติธรรม นรกที่สัมผัสได้ในปัจจุบัน พระองค์ทรงกล่าวว่า พระองค์ได้เห็นนรกที่สัมผัสได้ ซึ่งเป็นนรกที่คนเราสามารถประสบพบเจอได้ด้วยตนเองในชีวิตประจำวัน โดยนรกนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ แต่เป็นสภาวะทางจิตใจที่เกิดขึ้น เมื่อประสาทสัมผัสของเราไปกระทบกับสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจ ลักษณะของนรกที่สัมผัสได้ นรกทั้ง6ขุมนี้คือสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อตาเห็นแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่สวยงาม หูได้ยินแต่เสียงที่ไม่น่าพอใจ จมูกได้กลิ่นแต่สิ่งที่ไม่น่าชอบ ลิ้นได้ลิ้มรสแต่สิ่งที่ไม่น่าถูกใจ ผิวกายได้สัมผัสแต่สิ่งที่ไม่น่าพอใจ ใจรับรู้แต่เรื่องราวหรือความคิดที่ไม่น่าพึงพอใจ กล่าวคือ เป็นการที่คนเราต้องเผชิญกับแต่สิ่งที่ไม่ดี ทำให้จิตใจเป็นทุกข์ ซึ่งสภาวะเช่นนี้แหละที่เปรียบได้กับนรกในภพปัจจุบัน บทสรุป พระพุทธเจ้าทรงย้ำอีกครั้งว่า การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมนั้น เป็นสิ่งมีค่าอย่างยิ่ง เพราะเป็นโอกาสให้หลุดพ้นจากสภาวะแห่งทุกข์ หรือนรกที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน จากการรับรู้ที่ไม่ดีต่างๆ นั่นเอง